เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม Paper Mario Sticker Star นะครับผม ไปด่านต่อไปกันเลย ไปจ้า ว้าว มาด่านต่อไปแล้วเหรอเนี่ย โอ้แม่ด่านที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ด่านที่2-4งั้นเหรอเนี่ย ไปเลยจ้า โอ้เปิดเกมมาก็เจอพายุทรายเลยเหรอเนี่ยโอ้ยยา โอ้ ลมแรงเหมือนกันนะนี่ แถวนี้มันอะไรกันนี่ โอ้โถ โอ้เดี๋ยวขอเดินสำรวจก่อน ไปตรงนี้มีพายุทรายด้วยแฮะ โอ้ อันนี้คืออะไร อุ้ย มันอ่านไม่ค่อยออกเลยนะครับผม พายุทรายมันบังตาทำให้มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เฮ้ยมันไปได้ไกลขนาดไหนกันเชียวอะ อ้าววนเหรอ อ๋อมันสงสัยน่าจะวนนะครับผม โอ้โถด โถด ตำนานแห่งโอเอซิสที่ถูกซ่อนอยู่มันจะต้องกลายเป็นจริงมันจะต้องเป็นจริงแน่นอน อะไรนะฉันไม่ได้ยินเธอพูดเลยอะมันมีพายุทรายเต็มไปหมด โอ้มาแข่งกันโอ้ฉันเสกแล้วโอ้โทษระวังนะระวัง เดี๋ยวเราไปดูตรงพายุทรายหน่อยนะครับผม โอ้เข้าไปได้ไหมเนี่ยแถวนี้แถวนี้ซอกๆเข้าไปโอ้ ไม่ได้เหรอโอ้ ไม่ได้เลยเฮ้ยตรงนี้มี เอ้ยอะไรอะ รูใช่ไหม มันคือเหมือนรูเสียบเต้ารับเลยอะใช่ปะ ไปไม่ได้เหรอ โอ้ไปไม่ได้ โอ้ มองไม่เห็นเลยแฮะ เดี๋ยวนะบางทีถ้าเราใช้ เขาเรียกว่าอะไรนะ Paperization อาจจะมีอะไรก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ย เฮ้ย มีของอะไร เรามีแค่ก๊อกน้ำแฮะ แต่ว่าก๊อกน้ำใช้ไม่ได้ แล้วมันคืออะไรอ่ะ โอ้ ไม่รู้เลยอะลุงโอ้ไม่รู้เลยทำยังไงดี หรือบางทีเราต้องกลับไปที่ไหนก่อนหรือเปล่า คืนนี้อ่านไม่ออกจริงอะเนี่ย อ่านไม่ออกอะ อ่านไม่ออกเลย บางทีลองกลับไปก่อนแล้วกันนะครับผม โอ้มาจ้า เรา เดี๋ยวนะ เราขอไปดูสติกเกอร์ก่อน มีสติกเกอร์ไหนที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าบ้างไหมนะ เครื่องใช้ไฟฟ้า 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 หลอดไฟเหรอ อันนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหมือนกัน อ่ะ เราลองหลอดไฟไปก่อนแล้วกันนะครับผม ปุ๊บ โอเค ได้หลอดไฟไปละไว้หลอดไฟเล็กจัง เอาอะไรอีกดี เอานี่ไปด้วย เอาไม้แบตไป ไม่ใช่เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ว่าเอาไปก่อน เอาอีกสักอันไหมอุ้ยไม้แบตใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โซดากระป๋องแว่นขยาย เอาแค่นี้แล้วกันนะ โอ้ มีซื้อของไหมจ๊ะ โอ้สวัสดีครับ มีแค่กรรไกรกับพัดลม หรือบางทีเราต้องใช้สติกเกอร์ก่อนไหม มันน่าจะซื้อใหม่ได้นะครับผม โอเค งั้นไปทางนี้แล้วก่อนเนาะ อุ้ยแวะเอารองเท้าสักหน่อย ปุ๊บ เราขอแวะมาตรงนี้หน่อยนะครับผม เพราะว่าเหมือนว่าเราจะมีพลังอะไรมากมายแล้วนะ บางทีมันอาจจะมีอะไรก็ได้ เราแทบจะไม่เคยสำรวจเลยนะเนี่ยตรงเนี้ย ถูกซะเลย โย่ ได้รองเท้ามา เอาของพวกนี้มาก่อนแล้วกันนะ จุ๊บ โอเค เฮ้ย ขึ้น จู้ ได้แล้ว ไอ้ตรงนี้เข้าไปได้ไหมเฮ้ย เข้าได้ เข้าได้ เฮ้ย นี่ค้อน ค้อน โอเค เฮ้ย ของมันจะเต็มแล้วเนี่ย โอเค จัดหน้าหนังสือซะหน่อย มาตรงนี้ ไว้รองเท้า รองเท้า โอ้ โอ้ไอ้ตรงนี้ลงได้ด้วย อุ้ย ทำไมมืด เฮ้ย เราเคยมาตรงนี้ยังอ่ะ ยังใช่ไหม อุ้ย หลอดไฟ หลอดไฟ เฮ้ย มองไม่เห็นเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เอาหลอดไฟเหรอ เรามีหลอดไฟพอดีเลยอ่ะ เฮ้ย แต่ว่าหลอดไฟทำไมมันเล็กจังเลยอ่ะ ใช้ได้ไหมเนี่ย ใช้ได้ไหม โอ้ ใช้ได้ด้วยนะครับผม พอดีเลย ไม่คิดว่าไอ้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เราคิดมันจะเอามาใช้ตรงนี้ได้ ว่าแต่หลอดไฟมันใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเหรอ โอ้ ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อ้าว Mario เหรอ เออใช่ ฉันกำลังหาอะไรบางอย่างตอนที่ไฟมันดับน่ะ แล้วจู่ๆมันก็มืด แล้วฉันก็เผลอหลับไปเลยแหละ ขอโทษที่ขวางทางเธอนะ พอดีฉันมีนิสัยที่ชอบแบบว่าหลับลึกมากๆเลยเวลาไฟดับน่ะ โอเค มันคืออะไรอ่ะ ว้าว เราได้พวงมาลัยเรือมาครับผม โอเค ปาขึ้นไปข้างบน โอ้สวัสดีจ้า มันก็มีอะไรให้สำรวจเหมือนกันนะเนี่ยแถวเนี้ยเฮ้ยตรงนี้แปลกๆ โอเค อ่ะ ดึง โอ้ จุ๊บ ดึง โอเค แล้วก็แปะไม้ นี่แปะเข้าไปตรงนี้ โอเค เรียบร้อยเลย ไป โอ้ ไปเลยจ้า โอ้ อ๋อ ดึงนี่ก่อน ปุ๊บ ของจะเต็มแล้ว ไป ไว้ตรงนี้เป็นทางใหม่ด้วยนะเนี่ย มีอะไรแปะไหม เฮ้ย อ๋อ มันเป็นทางเชื่อมกับข้างหลังตรงนี้นี่เอง เมื่อกี้เห็นอยู่ ปึ๊บ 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 มีอะไรเปล่า จุ๊บ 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 ไม่น่ามี ของจะเต็มอยู่แล้วนะเนี่ย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย นั่นเครื่องดูดฝุ่นนี่นะ โอเค เราได้เครื่องดูดฝุ่นมาแล้ว เฮ้ย ตรงนี้มันยังไปได้ต่อ เฮ้ย มันเต็มแล้วอะ เดี๋ยวนะ เอาอะไรออกได้บ้าง เอานี้ออกแล้วกัน มา เอาชุดกบมา เฮ้ย หัวใจ โอ้ หัวใจบวก5นะครับผม เย้ ว้าว หัวใจบวก5กันเหรอนี่ สุโกยเนี่ย น่าจะหมดแล้วใช่ไหม เครื่องดูดฝุ่น เราได้เครื่องดูดฝุ่นมา แล้วเครื่องดูดฝุ่นมันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าไหมอะ มันเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้านี่เนาะ แต่ว่าเราจะเอาอะไรติดตรงแถวพายุทะเลทรายอะ คืออะไรที่เป็นน้ำหรือเปล่า ทำให้ทรายเป็นก้อนแข็งตัวเงี้ย เราว่าเราขอลองกลับมาที่นี่อีกรอบหนึ่ง การที่เราจะมีของสักอย่างหนึ่ง เอาเป็นว่าเรามาแปะของที่พิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับผม มีอะไรบ้าง โอเค เอาตรงนี้ก่อนนะ มาเอาตรงนี้ก่อน มีอะไรบ้างแล้วนะ โอ้ นี่มีค้อน มีค้อน เราจะได้เคลียร์พื้นที่ไปด้วยนะครับผม ของเราก็มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเค แปะเข้าไป แบบนี้ สุดยอด ก๊อกน้ำก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเอาไปในด่านทะเลทรายได้ เฮ้ย ไม่ได้สิ เพราะว่ามันเป็นรูเต้ารับใช่ไหม น่าจะไม่ได้นะ ต้องเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าจริงๆนะครับผม คิดว่าต้องเป็นอย่างนั้นแหละ โอเค เราจะแปะก๊อกน้ำด้วยเลยดีปะ งั้นเดี๋ยวเราแปะด้วยเลยแล้วกันนะครับผม เอามา แปะไปก่อน ก๊อกน้ำ แปะไปตรงนี้ คิดว่าน่าจะซื้อใหม่ได้ ถ้าเรามาแปะก่อน โอเค จากนั้นก็เป็นไม้เบสบอลใช่ไหม ไม้เบสบอลข้างบน ถ้าใช่เราจะได้มาแปะสติกเกอร์ที่เหลือนะครับผม เอาไว้อาจจะไม่ใช่ part นี้ อาจจะเป็น part หน้า ค่อยๆทยอยแปะสะสมไปนะครับผม นี่ไม้แบต อันนี้ใหญ่อยู่นี่ใช่ไหม เอาอยู่ไหนอะเอาอยู่นี่ แปะ แปะแบบนี้ โอเค โอ้ สวยงามมากเลย เอามาไหนเราลองมาซื้อของหน่อยซิว่ามันซื้อได้ไหมนะครับผม เฮ้ย นี่ไงซื้อได้จริงด้วย เราซื้อคืนมาก่อนนะครับผม เอาอันนี้ เอาไม้แบตมา อ๋อ หลอดไฟก็แปะไปแล้วนี่เนาะ โอเค เอาแค่นี้ก่อนละกัน เราว่าเราเอาก๊อกน้ำเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ เอาก๊อกน้ำ เอาเครื่องดูดฝุ่น ดูก่อนว่าช่องมีพอไหม แต่คิดว่าต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นไปนะ เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่น่าจะมีปลั๊กเสียบ โอเค ต่อมาเป็น เอาไม้แบต ปุ๊บ เราก็ต้องตุนๆไปหน่อยนะครับผม บางทีเราไม่รู้ ไม่แน่ไม่นอนว่ามันอาจจะมีอะไรให้ใช้ก็ได้ โอเค เอาก๊อกน้ำมาแล้ว เรียบร้อย อยากได้แมวกวักเหมือนกันนะเมื่อกี้ โอเค อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับผม มา เราไปกันใหม่นะ มาแล้วจ้า มาที่ด่าน1ขีด เอ้ย ไม่ใช่ 2-4 ไปเลยจ้า มา เรากลับมาแล้ว แต่ว่ารอบนี้แหละ คือถ้าเราจะบอกว่าเราไม่รู้แล้วว่าของเครื่องใช้ไฟฟ้ามันอันอื่นอีกไหมนอกจากเครื่องดูดฝุ่นเราก็ไม่รู้แล้วนะครับผม เนี่ยตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นรูเต้ารับเสียบนะครับผม เสียบปลั๊กเข้าไป ผมว่าใช่ คิดว่ามีอย่างเดียวแล้วแหละนะที่เป็นก็คือ เครื่องดูดฝุ่น เครื่องดูดฝุ่นนี่แหละ โอเค ได้ไหม เฮ้ย ดูท่าจะได้ผล โอ้ สุดยอด ดูดทรายกันเหรอเนี่ย โอ้โห ไม่คิดไม่ฝันมาก่อนว่าเครื่องดูดฝุ่นจะทำได้ขนาดนี้นะเนี่ย โอ้ มันดูดชิ้นส่วนดาวหางไปด้วย โอ้ ดาว อ้าว เดี๋ยวก่อนนะ แล้ว <laughs> มันไม่ได้เอาไว้เสียบเต้ารับเหรอตรงเนี้ย อ้าว คือยังไง อ่ะสู้ก่อนละกัน ที่เราคิดมันผิดพลาดเหรอ คือเมื่อกี้เครื่องดูดฝุ่นมันไม่ได้เอามาเสียบเต้ารับเลยนะครับผม สงสัยเราคิดเอง <laughs> ต้องแบบนี้ อ้าว โอ้ย ติดมือด้วยดีจัง โอ้ ขยับไม่ได้เลยสิ ขยับไม่ได้เลยละสิ ปึ๊บ อุ้ย โดนแรงมาก โดนตั้ง14เลยเหรอเนี่ย โอ้ สุดยอดมาก อุ้ย ได้เห็ดด้วย เดี๋ยวก่อนนะ เอาตรงนี้คือจบเลย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อันนี้ไงโทษ โทษหวัดดี อ้าว Mario เองเหรอ นายคงจะเป็นคนหาโอเอซิสก่อนฉันสินะ ไม่ชอบนายเลยอะ แต่ว่านะ ฉันอะไขปริศนานี่ได้สำเร็จแล้ว และตอนนี้ฉันเป็นคนแรกที่ค้นพบสิ่งลึกลับนี่ เอ้า กลายเป็นอย่างนั้นไป เอ้า กลับมาก่อนสิ ปฏิโท โกรธโอ้ทำไมเนี่ย เนี่ยตรงเนี้ยมันไม่เหมือนรูเต้ารับเหรอ ผมรู้สึกว่ามันเหมือนรูเต้ารับมากเลยนะ แต่มันก็ใช้ไม่ได้แล้วอะ นี่ตรงนี้ยังไปได้นะครับผม โอ้ เป็นไรเหรอโทษ Mario มีเวลาสักแป๊บหนึ่งไหมอะ พอดีฉันรู้สึกเหนื่อยใจมาก ที่นี่น่ะมันเป็นที่ที่พิเศษ ฉันไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แต่ว่าที่นี่มันเคยเป็นโอเอซิสมาก่อน การไหลของสายน้ำทำให้พืชผักเติบโตด้วยแสงที่อบอุ่น อากาศนั้นทำให้ขจัดคลายความเครียดและความเหนื่อยล้า ทำให้มีแต่ความสงบสุข และตอนนี้ดูสิ น้ำแห้งหายไปหมดเลย พืชก็ต่างกันแห้งตายกลายเป็นฝุ่น นั่นทั้งหมดมันเป็นเพราะเบลเซอร์คนเดียว อ๋อ ที่นี่น้ำมันแห้งไปเพราะว่าเจ้าเบลเซอร์นะครับผม แปลว่าเราต้องหาวิธีเอาน้ำมา น้ำ เดี๋ยวเราลอง Paperization หน่อย เฮ้ย ตรงนั้นมีให้แปะ อ๋อ ตรงนั้นมันเป็นรูปหยดน้ำนี่ เฮ้ย เรามีไอเทมที่มันเรียกน้ำได้พอดีเลยนี่ เรามีก๊อกน้ำใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่ เรามีก๊อกน้ำพอดีเลย เฮ้ย มันไม่มีอะไรเหรอ ปึ๊บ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  ไม่มี เดี๋ยวนะ ก่อนที่เราจะทำ เดี๋ยวเราขอสำรวจก่อน จึ๊บ ไม่มีอะไรเลย นี่เนี่ยทุบๆโอเค ลองเข้ามาในบ้านก่อน อ้าวเข้าไม่ได้ โอเคงั้น เดี๋ยวว่าเราคงจะต้องแปะก๊อกน้ำนะครับผม ก็คงมีแค่ก๊อกน้ำไหมอะมันไม่มีอย่างอื่นแล้วอะที่มันเอาน้ำออกมาได้ นี่ไงมันมีรูตรงนั้นเหมือนเสียบได้พอดีเลย อ่ะแปะ โอ้โหได้อีกแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยรู้สึกโชคดีมากเลยเนี่ยที่โอทำสติกเกอร์มาพอดีเลย โอ้ น้ำโอ้มันท่วมแล้วนะ ท่วม โอ้โหสวยมากเลย กระดาษลายน้ำเป็นเงาเลยนะครับผม อุ้ย โอ้โทษ ลอยมาจากไหนน่ะแล้วนั่นกางเกงว่ายน้ำลายสับปะรดใช่ไหม
อ้าวไงพวก ฟังนะ พวกพ็อปประกอบฉาก ที่ฟื้นฟูโอเอซิสน่ะ ได้กลับมาแล้ว เธอควรจะผ่อนคลายแล้วก็ relax สักหน่อยนะ
โอ้มันก็จริงนะที่ว่าโอ้ก็ต้อง relax บ้างสักหน่อยนะเนี่ย โอ้ก็รู้สึกปวดเมื่อยปวดไหล่ปวดทุกอย่างเลยเมื่อยขาด้วย เอาเข้าได้แล้วเหรอ Mario ก็อยากพักเหมือนกัน แต่ว่าหน้าที่แล้วมันพักไม่ได้ ตรงนี้เปิดตู้ได้ด้วยอุ้ยหีบนี่ หีบ เปิด คืออะไรอะ คุณได้รับชิ้นส่วนกระดาษนะครับผม มา2ส่วนแล้วเหรอมันจะต้องเป็นอะไรสักอย่างแน่ๆนะครับผม เพิ่ม ไม่มี เฮ้ยอันนี้ทุบได้โอ้ย่อย่อย่อทำลายบ้านโทซะหน่อย อุ้ย ดึงได้ อะไรอะ โอ้ อุ้ย ข้างบนมีน้ำแข็งใสด้วย โอ้พีระมิดสวยงามมากเลยแล้วก็มีกล่องลับซ่อนด้วยนะเนี่ย โอ้ดูพีระมิดดูสิ ว้าวสวยงามมากๆพร้อมกินน้ำแข็งใสชิวๆ โอ้ ช่างเข้ากับหน้าร้อนซะจริงๆโย่ นอนสบายไม่โทษโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับผม งั้นเราก็กลับได้ กลับไปเลย ก็คงต้องไปทางนี้แหละเนาะ จบด่านแล้วอะ โอเค รับแล้วจบ เยี่ยม จึบจึบเอาได้นิดเดียวเองแฮะอ๋อด่านนี้มันคงมีนิดเดียว จบแล้วนะครับผม 2-4 ผ่านไป เรียบร้อย แวะที่เมือง เราว่าเราต้องเติมเลือดซะหน่อย อึ๊บ โอเค เราว่าเราไปทำสติกเกอร์เพิ่มสักอันสองอันดีไหม เราไปทำซะหน่อยนะครับผม สติกเกอร์ขอมาทำสติกเกอร์จ้า อยากได้อะไร เอาอะไรดีอะ มีเยอะแยะเลยที่เราอยากทำ น้ำแข็งใสก็น่าสนใจนะ ทำเป็ดโซดา เอาโซดาแล้วกัน โซดา วิโซดากระป๋องกระจิ้วเดียวเองอะ โอเค งั้น เอาแว่นขยายไปด้วยเลย ถ้ามันจะเล็กขนาดนั้น อ๋อ ไอ้เจ้าพวกแถบสีเหลืองนี่เป็นอันเล็กหมดเลยนะครับผม เอาทำเป็ดไปด้วยดีป่ะ ทำเป็ดไปด้วย เอาไป มีของหายากเยอะแยะเลยอะ น้ำแข็งใส่ น้ำแข็งใส่ไปด้วยเลยไป เรียบร้อย โอ้ เท่านี้เราก็มีสติกเกอร์เยอะแยะเลยนะเนี่ย แม่ขอบใจมาก ขอบใจได้เลย เอาละครับ สำหรับ part นี้ผมขอจบไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้าสนุกแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ